สวัสดีครับ ลุงแว่นมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาพร้อมกับหนังผีเกาหลี ผีเกาหลีที่เคลมตัวเองว่าเป็นหนังที่สุดสยองหลอนที่สุด แล้วก็เป็นหนังสั้น 10 เรื่องที่เอามาเรียงร้อยต่อกัน แล้วก็ นำแสดงแต่ละตอนโดยไอดอลเกาหลีสุดฮิตสุดฮอต โอ้ my god เอาอย่างนี้ ในเรื่องอ่ะมีสามีลุงเล่นอยู่ตั้ง3คน <laughs> อยากจะร้องไห้ แต่3ตอนคือ แทบจะ เอ้ยแต่ละตอนคือตลกมาก มันมี10เรื่องนะ เท่าที่ลุง list มามีเรื่องอุโมงค์ผีสาวชุดแดงปรสิตฟันเรื่องนี้ โฮย่าเล่นพิธีปลุกผี กำแพงศพ ตู้ปริศนา คลุมถุงผีอันนี้มินฮยอกในวง B-Top B2B <laughs> อ่านว่า B-Top เล่นเลยเนาะเล่น บล็อกเกอร์ความงาม มนุษย์หุ่นอันนี้ชยอนูเล่นโอ้ยอันนี้สามีสุดรัก <laughs> ชยอนูแล้วก็สุดท้ายเกมหนีตายทั้งหมด10เรื่องเอามาว่ากันทีละเรื่องเลยดีกว่า มาว่ากันทีละเรื่องเลย อุโมงค์ผีสิงเป็น ลุงบอกจริงๆนะอันนี้คือ spoil นะโคตร spoil แต่ถามว่า ดูได้ไหมใครที่อยากฟัง spoil ฟังใครที่ไม่อยากฟัง spoil ไม่ต้องดูเลยไม่ต้องฟังนะ อุโมงค์ผีสิงคือ มันพล็อตหนังฝรั่งนิดนึงพล็อตDo you know what you did last summer คือประมาณนั้นน่ะคือขับรถไปชน ผู้หญิง แล้วเอาผู้หญิงเก็บมาที่ รถเพื่อที่จะเอาไปโยนทิ้งแล้วก็ เข้าไปในอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งซึ่ง เหตุที่ มันกลายเป็นเหตุฆาตกรรมในอุโมงค์ไปซะ ไม่รู้ว่าอุโมงค์นั้นมีที่มาที่ไปยังไงทำไมผีถึงไปอยู่ในอุโมงค์นั้นหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วรถของไอ้ผู้ร้ายที่มันชนผู้หญิง มันก็ไปจอดแล้วตายในนั้นผู้ร้ายก็โดนผีฆ่า เรียกว่าอุโมงค์ผีสิงเลยเนาะ อีหยังวะจริงๆ <laughs> อ่ะคือมันเป็นหนังสั้นๆทุกเรื่องจะเป็นหนังสั้น ตอนนึงไม่เกิน15นาทีเท่าที่ดูลุงไม่ได้จับเวลานะแต่ก็ บางตอนก็สั้นบางตอนก็ยาวอ่ะ สาวชุดแดง สาวชุดแดงเป็นเรื่องของเพื่อนซีกลุ่มหนึ่งใช่ไหม ไปงานศพเพื่อนคนหนึ่งแล้วคนที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ตายก็นั่งเมากันแล้วไปพูดถึงชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่น่าจะพูด แล้วประเด็นคือ สรุปก็มีสาวชุดแดงเป็นผีนั่นแหละ ตามหลอกหลอน นางตัวเอกของเรื่องจะเรียกว่านางเอกก็ไม่ได้ มันเป็นตัวเอกของแต่ละตอนดีกว่าตัวเอกของตอนนั้นตอนที่สองซึ่งเป็นผู้หญิง แล้วเหมือนกับว่า มันคืออีหยังวะตรงที่ ทำไมผีต้องมาตามล่าแต่มันเหมือนกับมีคำเฉลยอยู่ในตอนนั้นว่า อีผู้หญิงที่โดนผีตามล่าคือผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดเธอสวยเธอดูดีที่สุดในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยแล้วพอดีเพื่อนในกลุ่มตายแล้วตอนจบมันทิ้งเชื้อไว้ว่าคนต่อไปคือเธอระวังไว้แล้วมันก็มีรูปเพื่อนในกลุ่ม5คนขึ้นมาให้ดู และใครล่ะที่จะเป็นคนต่อไปใช่ไหม อีหยังวะจริงๆมันเป็นบริบทของผีเกาหลีเนาะเราก็ไม่เข้าใจว่าผีเกาหลีกับผีไทย ต่างกันยังไงหรือเป็นยังไงแล้วทำไมเรื่องสั้นของผีเกาหลีมันสั้นจริงๆ ก็งง ปรสิตฟัน อันเนี้ยสำหรับ คนที่ ชอบหนังเกาหลีสไตล์แนวซอมบี้ เราจะรู้ว่าซอมบี้เกิดจากเชื้อไวรัสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เวลาเราดูหนังผีเกาหลีซอมบี้ใช่ไหมมันก็จะพูดว่าเป็นเชื้อไวรัสเป็นเชื้อ แบคทีเรียหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ เป็นซอมบี้แต่ประเด็นคือเรื่องเนี้ย มันเกิดที่หมอฟันสุดหล่อโฮย่าของเรา รับเคสมาเคสหนึ่งซึ่งเคสนั้นบอกว่าปวดฟันมาก แล้วแต่พอตรวจเช็คมันไม่มีฟันผุ ซึ่งปกติฟันผุมันจะเป็นรูเป็นเราเหมือนของลุงเนี่ยลุงเป็นฟันเป็นรูเนี่ยจะรู้เลย มัน ก็ปวดนิดๆนะต้องกินยาแก้ปวดแต่ ในเรื่องคือไม่มีอะไรเลยฟันไม่มีอะไรหมอก็เลยเอ็กซเรย์ เสร็จปุ๊บ ไป ไอตอนพีคก็คือเหมือนกับ หมอไปเจอตอนที่ลูกค้ากลับไปแล้วหมอกำลังล้าง ทำความสะอาดแล้วไปเจออีตัวเหมือนกับไส้เดือนอ่ะ เขาเรียกกันว่าปรสิตเนาะเราก็เรียกว่าไส้เดือนมันเหมือนไส้เดือนจริงๆมันเหมือนหนอนหยีๆเล็กๆหมอฟันก็เลยไปดูภาพเอ็กซเรย์ฟันของคนป่วยก็เลยเห็นว่ามันเป็นรากแบบเป็นเส้นยิกๆๆๆๆเหมือนปรสิตก็เลยไปถามเพื่อนแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลสรุป อีคนนั้นกลับมาอีกรอบหนึ่งในวันถัดมาซึ่งหมอนัดมา แล้วโฮย่าหมอฟันโฮย่านี่แหละ ก็เลยต้องตัดสินใจในการที่จะทำฟัน นางไป เจาะ ไอ้ตรงฟันที่ปวดแล้วปรสิตมันก็ไหลออกมา แล้วก็พอไหลออกมาในปากพร้อมเลือด มันก็ตึ๊กๆๆขึ้นสมองขึ้นตากลายเป็น ซอมบี้ แล้วก็ไล่กัดหมอไล่กัดพยาบาล เป็นซอมบี้ แล้วพอดีในช่วงที่ทั้งสองคนเป็นซอมบี้แล้ว ก็มีลูกค้าเข้ามาในร้าน ก็ร้องกรี๊ดช่วยด้วยอีก แล้วก็จบ แล้วมันจะระบาดออกไปข้างนอกไหมอ่ะ อีหยังวะ <laughs> มันก็คงระบาดออกไปทั้งเมืองแน่เลยใช่ไหม ถ้ามันเป็นซอมบี้เพราะเชื้อ มันโดนกัดอ่ะ พอกัดแล้วอีเชื้อปรสิตมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวของ อีหยังวะจริงๆ คือโอ้งง อ่ะ พิธีปลุกผี อันเนี้ย เรื่องเนี้ย ขอบอกเลย เรื่องเนี้ยหลอนจริง หลอนแบบ แต่มันไม่เชิงเป็นแนวผีว่ะ มันเป็นแนวปีศาจหรือเป็นแนวเอเลี่ยนไปเลยอ่ะ คือมันเป็นเรื่องของ เลสเบี้ยนคู่หนึ่ง เป็นเรื่องของคู่รักผู้หญิงคู่หนึ่งในวัยมัธยม เอ้ย ในวัยเรียนนั่นแหละ ก็เหมือนกับเขารักกันแล้วพอดี เหมือนกับคุยกันแล้วมีสัญญากันว่าถ้าใครตายก่อนก็ต้องตามอีกคนหนึ่งกลับมานะ สรุปในสองคนนั้นมีคนหนึ่งฆ่าตัวตาย พอฆ่าตัวตายเสร็จปุ๊บ ไอคนที่เหลืออยู่ก็รักและคิดถึงแล้วก็อยากจะเจอมากๆ จนถึงขั้นทำพิธีเรียกวิญญาณกลับมา แต่มันพีคตรงที่ว่าพอบอกว่า ในหนังสือที่เขียนไว้ที่เหมือนกับไดอารี่อะนะ มันมีท่อนหนึ่งที่ฉีกขาด มันเป็นท่อนสำคัญมาก คือในท่อนนั้นมันจะบอกว่า ถ้าวิญญาณที่กลับมา จะต้องกินเนื้อมนุษย์เป็นๆถึงจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สรุป วิญญาณกลับมาจริงๆ แล้วก็กลับมากินเนื้อของไอ้คนที่เป็นคู่รักนี่แหละ กินทั้งตัวเลย แล้วก็เหมือนกับผสมร่างกันกลายเป็นสองคนในร่างเดียว ก็น่าจะเป็นร่างของคนที่ไม่ตาย แต่วิญญาณเป็นของคนที่ตายไปอยู่ข้างในร่าง เข้าใจใช่ไหม ไม่รู้ หรือไม่เข้าใจ อีหยังวะ <sighs> มาถึงกำแพงศพ เรื่องนี้เหมือนกับจะสยอง แต่เรื่องนี้ก็ มันก็มาจากพล็อตหนังฝรั่งเลยนะ พล็อตหนังฝรั่งที่แบบเอาศพฝังในกำแพง พล็อตหนังไทยก็มีนะ เอาศพฝังในกำแพง <laughs> แล้ว ตัวเอกของเรื่องก็เหมือนกับไปเจอผู้หญิงในห้องฝั่งตรงข้าม แล้วก็เหมือนกับผู้หญิง ก็ยังงงอยู่ว่าผู้หญิงเป็นคนหรือเป็นผีอะแต่ก็คงเป็นผีแหละ คือ ไม่ใช่ห้องฝั่งตรงข้ามดิห้องข้างๆแล้วเหมือนกับตัวเอกก็ไปเคาะกำแพงวันแรกที่เข้ามาอยู่เนี่ยโดนเคาะกำแพงโดนเสียงกำแพงเคาะ เรียกจนแบบปวดหัวนอนไม่ได้โวยวายพอวันต่อมาเจอผู้หญิงใช่ไหมก็เลยอุ๊ผู้หญิงสวยเว้ยห้องข้างๆเมื่อคืนนี้เธอเคาะห้องหรืออะไรวะ อีกวันหนึ่งก็เลยนัดกันคุยกันเหมือนกับว่ากำแพงมันบางเคาะแล้วคุยกันได้แล้วพูดแล้วได้ยินเสียงกันแต่ จะไม่มีเสียงตอบจากฝ่ายหญิงแต่จะเป็นเสียงเคาะกำแพงหนึ่งทีหรือสองทีหนึ่งทีแปลว่า ไม่ใช่สองทีแปลว่าใช่ นางตัวเอกของเรื่องเป็นผู้ชายนางก็คุยกับกำแพง <laughs> แล้วสรุป มันมี ติ๊งหนึ่งว่าอีตัวเอกมันต้องไปเข้าห้องฝั่งห้องข้างๆเพราะ วันที่เจอกันวันแรก ผู้หญิงทำผ้าพันคอหล่น ก็เลยไปห้องข้างๆพอเข้าไปในห้อง มันก็เลยมีประเด็นเจออะไรขึ้นมาว่า ห้องรกห้องไม่ได้จัดห้องคนหายไป แล้วก็เหมือนกับมีใบคำแจ้งเตือนเรื่องหนี้เรื่องอะไรอย่างนี้แล้วก็โอ้หลายอย่างมากใช่ไหม แล้วนางก็เห็นว่าไอ้ฝั่งกำแพงห้องนั้นน่ะมันเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะเคาะฝั่งหรือพูดแล้วออกมาได้ยินเสียงจากตู้เสื้อผ้า กำแพงมันก็หนาอยู่นะ ก็งงนะ แล้วประเด็นคือกลับไปห้องฝั่งตัวเอง ไอ้ตัวกำแพงที่เคาะที่ติดกับห้องข้างๆ รื้อกำแพงออกมาหรือ ฝ้าล็อบบี้ออกมา เป็นที่ฝังศพของห้องข้างๆอ่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายที่อยู่ห้องข้างๆหายตัวไปอย่างปริศนาเป็นที่ฝังศพ โดนศพฝังอยู่ในกำแพง แล้วสองสามีภรรยาคู่นั้นก็ มาจัดการเอา อีตัวเอกของเรื่อง ไปไหนไม่รู้ไปในมิติพิศวง โอ้ อีหยังวะจริงๆอ่ะ ก็แล้วก็เหมือนกับ ก็น่าจะตายแหละเนาะ พอผ่านเรื่องนี้มาก็มาเป็นถึงตู้ปริศนาซึ่งเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งตัวเอกของตอนเนี้ยอยากได้ตู้เสื้อผ้านางก็เลยหาในเน็ตแล้วในเน็ตไปเจอตู้แจกฟรีตู้หนึ่งเป็นตู้ไม้สวยมากนางก็เลย ทักไปคุยแล้วโทรไปแล้วก็บอกว่า เขาบอกให้ไปดูตู้ นางก็ไปดู คือเจ้าของนัดไปดูตู้ตอนกลางคืนนางก็ไปผู้หญิงตัวคนเดียวไปหาผู้ชายที่ห้องที่บ้านตอนกลางคืน บ้าหรือเปล่าวะ อีหยังวะอีหยังวะแรกไม่เท่าไหร่นะ พอได้ตู้เหมือนกับ นางเห็นผู้ชายนางเห็นเจ้าของตู้แหละเป็นเงาในกระจกยิ้มแบบน่ากลัวยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ นางก็เลยรีบกลับแล้วเจ้าของก็บอกว่าจะไปส่งให้อีกวันหนึ่งตอนบ่ายสอง ตอนบ่ายนางก็เลยเรียกเพื่อนมาช่วยยก ก็เอาตู้กันขึ้นไปที่ห้อง เสร็จ เอาตู้ขึ้นไปที่ห้องแล้วก็ มันก็มีอะไรแปลกๆตอนกลางคืน นางก็กลางคืนนางก็รู้สึกแปลกๆเหมือนโดนผีอำเหมือนโดนอะไรเงี้ยสรุป วันที่โหดที่สุดคือวันที่นาง โดนหลอนจนสุดๆเนี่ย อีหยังวะกว่านะคือ อีเจ้าของตู้ซ่อนตัวอยู่ในตู้ เป็นตู้แล้วมีชั้นลับมีช่องลับให้เจ้าของซ่อนอยู่ แล้ว เจ้าของก็ออกมาจะทำร้าย อีตัวเอกของเรื่องที่เป็นผู้หญิงตัวเอกก็ใช้มีดแทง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  แทงชิบหายวายวอดแต่ อีเจ้าของตู้ไม่ตาย แล้วก็แบบว่า เจ้าของตู้ก็ ลาก ผู้หญิง ไปไหนอะมิติพิศวงเหรอ หรือว่าตายอยู่ในห้องนั้นอะตายอยู่ใต้เตียง อีหยังวะเหี้ย ไม่เฉลยงงชิบหายอ่ะ มาถึงตอนที่ชอบที่สุด ชอบเพราะว่า มินฮยอกของวง B2B เล่น <laughs> อ๋อยังไม่ใช่ชอบที่สุดสิมีชอบที่สุดอีกตอนนึงอ่ะชอบสองตอนนี้สุดๆเลยคือเนี่ยชอบตอนที่คลุมถุงผีกับชอบตอนมนุษย์หุ่น มาพูดถึงเรื่องตอนคลุมถุงผีก่อนเนาะ คลุมถุงผี เป็นเรื่องของ ไสยศาสตร์เวทมนต์ เป็นเรื่องของไสยศาสตร์ก็คือมันเป็นเรื่องของมินฮยอกใช่ป่ะไปสมัครงานที่บริษัทหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่า คนสัมภาษณ์นางคนสัมภาษณ์มินยอกอ่ะ ลูกสาวนางเพิ่งจะตายเพราะอุบัติเหตุแล้วนางเหมือนกับว่ากำลังหาผู้ชายให้ลูกสาวนาง ไป แต่งงานกับลูกสาวนางที่เป็นผีอ่ะในปรโลกอ่ะ ก็เลยหาคนที่เข้าที่สุดถามทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาที่เกิดแล้วก็ ให้เขียนชื่อเป็นภาษาจีนเพิ่งรู้นะอันเนี้ยเพิ่งรู้จริงๆเรื่องของการใช้หมึกสีแดงเขียนชื่อตัวเองมันเป็นลางไม่ดี คือ ไม่รู้อ่ะเป็นคนที่ ปกติใช้หมึกหลายๆสีเขียนชื่อตัวเองไม่แปลกอยู่แล้วแต่ก็เคยใช้หมึกสีแดงเขียนชื่อตัวเองนะ หลายๆครั้งด้วย ก็ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆเพิ่งรู้จากหนังเรื่องนี้แหละ เพราะเมื่อก่อนจำได้ว่าสมัยเราเด็กๆตอนที่เราเป็นนักเรียนเวลาเราส่งการบ้านคุณครูใช่ไหม คุณครูเขาก็จะตรวจด้วยปากกาสีแดงพอตรวจเสร็จเขาก็จะเซ็นชื่อด้วยปากกาสีแดงนั่นแหละ จำได้อะเวลาส่งการบ้านหรือเวลามีสมุดบันทึกประจำวันบันทึกประจำตัวหรือสมุดพกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเซ็นชื่อด้วยตัวสีแดงอะเราก็เลย ติดที่ว่าอ๋อ มันไม่เป็นไรมั้งเราก็เลยใช้หมึกสีแดงเซ็นชื่อออกจะบ่อยนะ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นลางร้ายอ่ะมาพูดถึงเรื่องคลุมถุงผีต่อ ก็อีผู้จัดการนั่นแหละก็พยายามที่จะ ใช้งาน คุณมินฮยอกของกระผม โดยที่ให้ทำนู่นทำนี่ คุณมินฮยอกก็ทำตามนิดนึงเสร็จแล้วในวันที่เลิกงามยามดีที่ เหมาะที่เจาะที่สุดที่จะ เหมาะเจาะที่สุดที่จะ จัดพิธีแต่งงานก็นางก็เลยทำพิธี แล้วสรุป ทำพิธี ใช้ โลกแห่งไสยศาสตร์อะไรเวทมนต์ไปอย่างนั้นแหละ มินฮยอกก็ตกเข้าไปอยู่ในโลกของปรโลกซึ่งเป็นโลกของผีแหละเหมือนกับวิญญาณนางวิญญาณเข้าไปอยู่ในโลกนั้นก็แต่งงานกับลูกสาวของอีท่านประธานนั่นแหละอีท่านนายกนะเอ้ย ท่านผู้จัดการนั่นแหละ คือแบบ อีหยังวะ แสดงว่ามินฮยอกก็ตายนี่โอเคตายก็ตาย <laughs> เศร้าแต่ประเด็นคือเรื่องนี้นะคลุมถุงผีอะฉากที่ดีที่สุดของตอนนี้เลยนะแล้วก็เป็นตอนที่ค่อนข้างจะดีที่สุดมากๆคือฉากมินฮยอกอาบน้ำ <laughs> โอ้ย ปกติก็เคยเห็นผู้ชายอาบน้ำบ่อยๆก็ไม่ตื่นตาตื่นใจไม่ตื่นเต้นพอเห็นมินฮยอกอาบน้ำในหนังผีเกาหลี ตื่นเต้น <laughs> โอ้ย ตายละเอาจริงๆนะลุงดูแล้วลุงแบบโอ้ my god อยากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปออน มินฮยอกอาบน้ำมากแต่มัน จรรยาบรรณมันทำไม่ได้มันไม่กล้าโอ้ยเสียดายเอาไว้เดี๋ยวรอให้เป็นคิดว่าน่าจะมีคลิปออกมาแหละเชื่อเถอะว่าคนเกาหลีทำได้เดี๋ยวก็คงจะค้นหาออกมาทาง TikTok หรือ Twitter น่าจะมีเดี๋ยวไว้รอดูฉากนี้แบบสุดยอดจริงๆอ่ะ มาตอนบล็อกเกอร์สาว แสนสวยเป็นเรื่องของบล็อกเกอร์คนหนึ่งที่เหมือนกับว่าตัวเองทำศัลยกรรมมาเพื่อที่จะให้มีคนติดตามเยอะๆเพื่อที่จะหาสปอนเซอร์แล้วเหมือนกับว่านางไม่มีสปอนเซอร์ก็เลยไม่มีเงินเพราะว่าสปอนเซอร์ส่วนใหญ่บอกว่าจะต้องมีผู้ติดตาม 50,000 คนถึงจะเริ่มเป็นสปอนเซอร์ถึงจะเริ่มแบบให้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นยอดคนติดตามยอดไลค์ก็นางไม่มีเวลานางเจอผู้หญิงที่สวยกว่าที่สาวกว่าหรือผู้หญิงที่มีความสุขนางก็จะอิจฉามากนางก็จะแบบ ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นคือทำทุกอย่างเพราะอิจฉา แล้ว พอถึง ตอนใกล้ๆจะจบ ที่งง แล้วก็อีหยังวะจริงๆคือ อะไรวะนางทำหน้ามานางฉีดฟิลเลอร์มา นางอะไรเงี้ยแล้วนางถ่ายรูป เซลฟี่ใช่ไหมแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุแล้วนางก็ กลายเป็นผี เลยเหรอ อีหยังวะชิบหาย มึน มึนจริงๆอ่ะมาถึงตอนที่ชอบที่สุดอีกตอนหนึ่ง ไม่ต่างจากคลุมถุงผีเลยคือมนุษย์หุ่น มนุษย์หุ่นเรื่องนี้สั้นมากเลยสั้นสั้นแบบสั้นจริงๆแต่ชโยนูน่ารักมาก คือดูหล่อดูดีทุกอนูจริง <laughs> คืออ่ะมันเป็นเรื่องสั้นๆคร่าวๆของ เพื่อนชโยนูกับเพื่อนที่เป็นสต็อกหุ่นโชว์ในห้างสรรพสินค้าใช่ไหม ก็จะคอยนับหุ่นคอยจัดหุ่นคอยส่งหุ่นไป อะไรเงี้ยแล้วก็คอยเปลี่ยนเสื้อผ้าหุ่นอะไรเงี้ย แล้วประเด็นคือเหมือนกับอีเพื่อนตัวเหี้ย <laughs> ไม่ใช่อีเพื่อนตัวเลวอ่ะมันเสือกเล่าเรื่องบอกว่ามันจะมีตำนานของมนุษย์หุ่นซึ่งเป็นมนุษย์แต่มีผิวหนังเหมือนหุ่นโชว์นี่แหละหุ่นแบบผิวแบบเลื่อมๆมันๆแข็งๆเหมือนพลาสติกอ่ะ ชโยนูก็กลัว ก็ขวัญอ่อน แล้ววันแรกหลังจากที่คุยกับเพื่อนก็นางก็เจอเหตุการณ์ประหลาดคือเหมือนกับมีมนุษย์ที่ผิวหนังคล้ายหุ่นอะไรเงี้ย จ้องนางแล้วนางก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลในเน็ต นางก็เลยมาอีกวันนึงนางก็เลยคุยกับเพื่อนเพื่อนแล้วก็ถามเรื่องหุ่น เพื่อนนางก็เรื่องนับหุ่นเมื่อวานนับเกิน นางก็เลยเอาไปทิ้ง วันนี้นับขาดไปตัวหนึ่งหุ่นหายไปตัวหนึ่งไอตัวที่ทิ้งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หุ่นขาดไปตัวหนึ่งก็ตกใจก็เอ้าอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับ ช่างหัวมันเถอะอะไรเงี้ยเหมือนกับรีบเคลียร์ให้เสร็จแล้วก็ชยอนูก็มาเจอกับ มนุษย์หุ่นตัวนั้นอีกทีหนึ่งคราวนี้มันเดินเข้ามาหามันวิ่งไล่ตามชยอนูก็วิ่งกลับมาที่ตัวโกดังเก็บหุ่น แล้วประเด็น อยู่ๆนางก็ ค่อยๆมี ผิวหนังและร่างกายเป็นหุ่น แล้วก็มีเอเย่นเหมือนกับเป็นเอเย่นผีเอเย่นที่ ตามหาอีมนุษย์หุ่นน่ะ ก็มาแล้วก็พูดว่าได้สเปคที่ต้องการเลยสูงยาวเขาดีหล่ออย่างนี้แหละที่ชอบ <laughs> อ๋อชโยนูฉันกลายเป็นหุ่นไปแล้ว คือแบบ อีหยังวะอีหยังวะจริงๆงงอ่ะงงกับงงหรือเป็นเพราะไปจ้องตาหุ่น มนุษย์หุ่นตัวนั้นก็เลยตัวเองก็เลยโดนคำสาปแล้วกลายเป็นมนุษย์หุ่นแทน หรอ ก็คงงั้นมั้ง อ่ะมาถึงเรื่องสุดท้าย เกมหนีตาย อันนี้ก็โอเค เอามาจากพล็อตฝรั่งเลย ซึ่ง มาจากหนังเรื่อง Escape Room ห้องหนีตายอ่ะ ก็เอามาจากหนังฝรั่งเลยเป็นเรื่องของคน3คนเพื่อนผู้ชาย2คนผู้หญิง1คนโอ้ผู้หญิงคืออเล็กซิสอเล็กซิสเนี่ยคือ นักร้องเกาหลีคนหนึ่งซึ่ง มีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายกับน้องสาวคนที่เรารู้จักคนหนึ่งชื่อน้องมายเป็นเด็กเต้น cover รู้จักน้องมายมาตั้งแต่ยังตัวกระเปียกยังเป็นเด็กกระจองงองแงงจนถึงขั้นที่ทุกวันนี้เป็นจบปริญญาตรีเป็นสาวสวยทำงานดีเป็นนักเต้นที่เก่งมากๆคนหนึ่ง ร่วม10 ปีแล้วมั้งที่รู้จักน้องมายมา คือนางหน้าเหมือนอเล็กซิสมากแล้วดูในตอนเนี้ยทุกครั้งที่เห็นหน้าอเล็กซิสก็เห็นหน้านางทับ คือหน้าโคตรเหมือนกันเลยตกใจมาก อ่ะ ก็เกมหนีตายคือ Escape Room นี่แหละประเด็นคือ ก็เล่นเล่นเกมในห้องใช่ไหมเพื่อออกมาให้พ้นถ้ารอดพ้นออกมาก็จะได้เงินหมื่นวอนเองเหรอ หนีตายแค่หนีตายตั้งนานนี่นะไม่ได้หมื่นวอนโอ้ย my god อ่ะแล้วสรุปทั้ง3คนก็เข้าไปทำภารกิจ ในแต่ละด่านแต่ละห้อง แล้วสรุป ก็ไม่มีใครรอดจากห้อง ในห้องก็มีศพมีคนตายมีเลือดมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วในห้องสุดท้ายเป็นพิธีบูชายัญ ศพ แล้วก็บูชายัญและอีตัวเอกที่เป็นผู้ชายที่เป็นตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ ไปกัน3คนใช่ไหม2คนโดนเก็บโดนกักขังอยู่ในห้องห้องหนึ่งอ่ะแล้วก็อยู่เหมือนกับตายมาแล้ว ก็มาโดนทำพิธีเรียกวิญญาณหรืออะไรเงี้ยแล้วสรุปก็ไม่รอดจากห้องเก็บตายไอ้ห้องปิดตายห้องเกมหนีตาย อีหยังวะ เอาจริงๆอย่างที่เพื่อนบอกอย่างที่น้องบอกไปดูหนังเรื่องนี้จะรู้สึกอีหยังวะ มันคืออะไรหนังมันไม่เคลียร์ลุงก็งงงยอมใจลุงว่า คืออย่างที่ลุงพูดไปแล้วว่ามันเป็นบริบทคนละบริบทกันเนาะผีเกาหลีกับผีไทยมันไม่เหมือนกันน่ะมันก็เลยแบบ เชื่อไหมถ้าเอาผีไทยไปอย่างผีกระสือกระหัง นางตานีไปให้ฝรั่งหรือไปให้คนเกาหลีดู เขาก็คงจะบอกว่าอีหยังวะผีไทยเป็นอย่างนี้เหรอวะอะไรเงี้ยเหมือนกับที่เราดูแดร็กคิวล่ามนุษย์หมาป่าฟรังเกนสไตน์มัมมี่เราก็มองผีฝรั่งเป็นอย่างนี้เหรออีหยังวะเหมือนกันแหละ ประเทศไทยไม่เห็นมีมนุษย์หมาป่าประเทศไทยไม่เห็นมีมัมมี่อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็สไตล์เดียวกันแหละ มันก็เลยบอกว่าเป็นบริบทของผีเกาหลีเนาะซึ่งเราก็ วัฒนธรรมเราก็แตกต่างกันเราก็เลย ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมผีของเขาเป็นยังไงแปลกยังไงอะไรเงี้ยสรุปจริงๆอ่ะในเรื่องเนี้ย มีเรื่องที่เป็นผีแบบผีจริงๆเลยนะ น่าจะมี มันก็เรื่องเกี่ยวกับผีทุกเรื่องเลยเนาะ เอาเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับผีดีกว่า มนุษย์หุ่นก็ไม่ได้เกี่ยวกับผี อันนี้ยอมรับว่ามนุษย์หุ่นไม่ได้เกี่ยวกับผี กำแพงศพก็ไม่ได้เกี่ยวกับผีเท่าไหร่นะ พิธีปลุกผีนี้มนุษย์ต่างดาวชัดๆ อีปากของผู้หญิงที่มันวื้อออกมาเป็นเอเลี่ยนน่ะ มันคือเอเลี่ยนน่ะ มันคือ Predator เลยอ่ะ มันไม่ใช่ผีอ่ะ เอ๊ะ หรือเป็นผีก็ได้อ่ะ ก็ ว่ากัน คือเอาเป็นว่า คลิปนี้ยาวจริงๆเนาะ10เรื่องย่อ ของ ผีเกาหลีสุดซอย <laughs> เอ้ย สุดโซล Korea Story Korea Ghost Story เอาเป็นว่า ใครที่ ดูมาแล้วมานั่งเมาส์กันได้นะ จริงๆ มานั่งเมาส์กับลุงหน่อย แล้วก็เข้าใจบริบทของผีเกาหลีก็ พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะ อยากอ่านอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นยังไง หรือใครที่เข้าใจตอนไหน หรือใครที่ชอบตอนไหนไม่ชอบตอนไหนก็มาคอมเมนต์ให้ลุงอ่านกันหน่อยนะ โอเค เรื่องนี้เหรอ ถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่ ลุงไม่กล้าให้คะแนนเลยว่ะ แต่ก็อย่างที่ว่าเนาะ ให้ก็ให้ มันมีหลายๆอย่างที่มันไม่ อย่างที่บอกมันไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจอ่ะ มันทำให้เรางงอ่ะ โอเค เราก็หลายๆเอฟเฟกต์ที่มันกระจอกงอกง่อยมากๆเลย <laughs> ไม่ได้ว่าจริงๆ คือมันเหมือนกับ ก็หลายๆเอฟเฟกต์มันไม่เนียน มันยังดูไม่ดีพอหรืออะไรเงี้ย สรุปเรื่องนี้ เอาไป 6 เต็ม 10 ละกัน ลุงให้ได้แค่นี้จริงๆ มันมีหลายๆอย่างที่ยังขัดใจยังไม่คลายปมยังขัดใจลุงเยอะมาก อะไรหลายๆเรื่องเนาะ โอเค 6 เต็ม 10 สำหรับ เรื่องนี้ ชื่อหนังมันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวก่อน Korea Ghost Story เหรอ ไม่ใช่สิ ชื่อหนังมันชื่อเรื่องอะไรอ่ะ ลุงลืมไปแล้วอ่ะ แต่ชื่อเกาหลีมันชื่อผีสุดซอยอ่ะ เอ้ยผี ใช่ป่าวะ โอ้บัตรหาย ตายแล้วบัตรดูหนังหาย เอาเป็นว่าช่างมัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นั่นแหละ ก็ใครที่คิดจะดูก็ ไปดูได้นะ หนังก็โอเคอยู่อ๋อตอนที่ลุงดูขอเล่านิดนึง ในโรงมีทั้งหมด8คน 8คนเลย ถามว่าลุงรู้ได้ไง เพราะลุงเข้าไปตอนที่หลังจาก หนัง ลุงเข้าไปตอนที่หลังจากจบเพลงสรรเสริญ ลุงยืนดูอยู่ข้างๆยืนเคารพเพลงสรรเสริญอยู่ข้างๆใช่ไหมลุงก็เลยนั่งนับ มีคนก่อนหน้าเรา7คนมีคนที่ ไม่ยืนเลยนะ อุ้ย ไม่เป็นไร มีคนที่อยู่ตรงนี้แล้วลง7คนรวมลุงแล้วเป็น8ระหว่างที่หนังฉายไป สัก 3-4 ตอนลุกออกไป2คน ตอนที่5ลุกออกไปคน ตอนที่7มั้งลุกออกไปอีก2คน สรุป ลุกออกไปแล้ว5คน แล้วตั้งแต่8 9 10เนี่ย3ตอนสุดท้ายเหลือกันอยู่3คนลุงนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีคนนึงนั่งถัดไปจากลุงอีก ประมาณ5ตัว6ตัวแล้วก็จะมีคนที่นั่งแถวข้างหลังลุงเลยคือนั่งแถวบนสุดเลยอีกคนนึง เหลืออยู่3คนใน3ตอนสุดท้าย หนังมันน่าเบื่อขนาดที่ดูเราไม่ชอบเราลุกออกกันเลยเหรอ ไม่เข้าใจอ่ะแต่ก็นะ เข้าใจ feeling เขาอาจจะดูแล้วอีหยังวะเลยไม่อยากดูหรือเปล่าหรือว่า หนังมันไม่น่าดูจริงๆเขาเสียเงินเข้ามาดูหนัง ลุงต่อให้ลุงไม่ชอบหนังเรื่องลุงเคยนะที่รู้สึกว่าไม่ชอบหนังอึดอัดกับหนังเรื่องนั้นแต่ลุงก็นั่งดูจนจบอ่ะ2 ชั่วโมงก็นั่งดูจนจบอ่ะยอมเสียเวลาแล้วลุงก็จะมาบ่นข้างนอกว่า เอาเวลากูคืนมา2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาลุกออกเลยอ่ะเขาลุกออกไปทั้ง5คนที่ลุกออกไปคือแบบ อีหยังวะ โอเคงั้นก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับก็6 เต็ม 10จากหนังเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวไว้มาเม้าท์มอยกันต่อเรื่องอื่นเนาะโอเคสวัสดีบ๊ายบาย